อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เงาะ Channel นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROX Next Generation นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็นะครับทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าพี่มันทำยังไง วิธีการปั๊มเนี่ยนะครับวิธีปั๊มเลยอ่ะคือขอวิธีปั๊มเลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันผมก็จะรวมทุกๆวิธีที่ผมรู้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ตามใต้คอมเมนต์นะครับผมที่บอกมาด้วยนะครับสำหรับเพิ่มเติมวิธีต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกไว้ในคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยแล้วกันถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม และสำหรับใครที่จะเติมเงินเกม ROX Next Generation ยังไงผมฝากร้าน RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวิธีแรกนะครับเป็นวิธีที่หลายๆคนสงสัยกันเยอะมากเลยครับว่ามันเอาการ์ดใส่อาวุธเนี่ยแล้วย่อยในโหมดปกติเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าพี่นะครับคือหลายคนเนี่ยมันไปลองดูกันแล้วมันก็มันก็เลยไม่กล้าลองแล้วมันก็เลยอยากรู้ว่าให้ผมลองทำให้ดูงั้นมาดูกันเลยนะครับ หลายๆคนข้องใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมเอาการ์ดใส่อาวุธแล้วไปย่อยในโหมดปกติเนี่ยนะครับเนี่ย เอ็น พี ซี กลางเมืองพรเนี่ยนะครับว่าย่อยแล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับเนี่ยผมใส่ไว้สามใบนะครับเห็นไหมครับมันไม่มีคำว่าผ่าน quest ขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับผมลองให้ดูแล้วนะครับทุกอย่างปกตินะครับอ่ะกูลองให้แล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนถามมาเยอะจัดส่วนวิธีที่ผมบอกไว้เมื่อวานนี้แล้วผมไม่ได้บอกนะครับก็คือที่ผมบอกว่ามันอาจจะแบบอาจจะโดนแบนก็ได้หรืออาจจะมีการโดนแบนย้อนหลังนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการผิดพลาดจากระบบนะครับดังนั้นนะครับหลายๆคนอยากเห็นว่ามันทำยังไงผมจะทำให้ดูแล้วกันแต่วิธีนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะลึกลับซับซ้อนหน่อยนะครับผมเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่ฝังการ์ดไว้ในระบบปลุกพลังนะครับคุณจะทำวิธีนี้เนี่ยได้ง่ายเพราะว่าคุณต้องดึงการ์ดที่ฝังที่อาวุธเนี่ยออกมานะครับผม คุณก็เข้าไปที่ปลุกพลังแล้วก็ไปหาการ์ดที่มันแบบว่าใส่กับอาวุธคุณอะนะครับเออเอาอะไรดีนะอ่ะยกตัวอย่างเช่นอ่า อะไรเดีย Scale Walker เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย คุณเกิดคลิกดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันเป็น weapon คุณก็เอาออกมาแล้วคุณก็เอาไปใส่ในอาวุธนะครับ พอใส่ในอาวุธเนี่ยนะครับถามว่ามันเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับอย่าย่อยอาวุธผิดอันนะมึงบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่หลอมหลอมเนี่ยคือหลอมแบบอาวุธเงานะครับในส่วนอันบนสุดเนี่ยมันคือของทองนะครับหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะ inbox เข้ามาถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมหาไม่เจอมันใช้อะไรบ้างในการย่อยได้มันใช้ได้ตั้งแต่อาวุธยี่สิบห้าจนถึงห้าสิบนะครับในกรณีนี้เนี่ยผมใช้อาวุธสี่สิบมาย่อยให้ดูซึ่งย่อยเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดสามสิบหกอันนะครับซึ่งเป็นเศษอาวุธเงาแต่มันจะต้องใช้หินนะครับผมสีดำเนี่ยหนึ่งขีดเนี่ยทั้งหมดสามสิบหกก้อนเห็นไหมครับผมมีหนึ่งทับสองนะ ผมเอาให้ดูเลยนะครับแล้วก็กดหลอมนะครับ เลือกที่อ่าอาวุธขาวแล้วก็ย่อยครับปึ๊บปึ้งเห็นไหมครับเห็นไหมมันจะขึ้นผ่านแล้วสองทับสอง ดังนั้นนะครับคุณจะต้องทำและปลด quest นะครับ อันนี้ผมลองให้ดูว่าถ้าเกิดว่าปลดมันจะทะลุไปถึงอันอัน quest ข้างหน้าไหมสรุปคือไม่ทะลุนะเออเข้าใจง่ายๆทีนี้ทำให้ดูใหม่อีกครั้งคุณก็แค่เสียบการ์ดเข้าไปนะครับ เสียบการ์ดเข้าไปนะครับมันต้องการสามใบใช่ไหมนะครับเป็น quest สุดท้ายแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วคุณก็ ทำการกดหลอมนะครับ เรียบร้อยนะครับปึ้ง นะครับมันก็จะปลด quest เมื่อกี้นะครับเป้งปอง เห็นไหม แค่นี้เองนะครับอันนี้ก็คือเป็นสูตรในการปั๊มอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่นะครับอยู่แบบว่าเซิร์ฟหลักอะเซิร์ฟที่แบบคนเล่นเยอะๆอะคุณนึกออกปะอ่ะ ถ้าเกิดว่าคนเล่นน้อยๆเนี่ยมันมีวิธีทำอีกอย่างหนึ่งก็คือง่ายๆเลยคุณก็แค่ไปซื้อการ์ดมา อะไรก็ได้ที่แม่งถูกๆอ่ะนึกออกปะ เออคือการ์ดหาเหวอะไรก็ได้ที่มันถูกๆอ่ะใบละหมื่นสองหมื่นอ่ะถ้าเป็นเซิร์ฟธรรมดาเซิร์ฟแบบว่าที่มันไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะเซิร์ฟผีสิงอ่ะ นะนึกออกปะ คือพวกเซิร์ฟผีสิงต่างๆเนี่ยนะครับคุณสามารถทำได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีใครแย่งซื้อกับคุณหรอกนะครับผมเออนั่นน่ะคุณจะทำได้ในการซื้อการ์ดมาปั๊มแล้วก็ไปหมุนแล้วก็ไปย่อยนะครับผมทีนี้เรามาดูวิธีต่อมาครับจบนะครับในการปั๊มเหรียญสีขาวข้างบนนะครับ ทีนี้นะครับเรามา เข้าสู่วิธีการ เราจะเริ่มจากการปั๊มงัดข้อนะครับผม วิธีปั๊มงัดข้อทำยังไงนะครับผมก็คุณไปงัดกับใครก็ได้นะครับผมงัดตามปกติเลยนะครับคุณก็งัดไปเปิ้งนะครับผมชนะนะครับนัดกับเพื่อนก็ได้เราสลับหรือว่าแลกกันนะครับเพราะว่างัดข้อเนี่ยมันสามารถงัดได้ทั้งวันนะครับมันก็จะเริ่มจากชนะหนึ่งครั้งชนะสองครั้งชนะสามครั้งอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนมันปลดครบหมดอ่ะนะครับพอมันสุดอ่ะเราก็ เอ่อทำการพอนะครับแล้วเราก็ต้องออกมาปลด quest ก่อนอย่างที่ผมบอกนะไม่ใช่ว่าคุณทำแบบว่ารวดเดียวยี่สิบทีนะ quest มันก็ไม่ปลดให้คุณนะเนี่ยหนึ่งครั้งเห็นไหมครั้งต่อไปก็งัดใหม่อีกหนึ่งครั้งพอครั้งต่อไปมันก็จะเพิ่มเป็นสองครั้งเราก็มางัดชนะสองครั้งสองครั้งจบเสร็จแล้วเราก็ออกนะครับผม อันนี้เนี่ยเรียกว่าวิธีการปั๊มงัดข้อนะครับวันหนึ่งเนี่ยคุณจะทำกี่ครั้งก็ได้นะครับย้ำอีกครั้งทำกี่ครั้งก็ได้คุณก็ไปนัดกับเพื่อนมาเออคุณก็แลกเอาแล้วกันนะครับว่าคุณจะ ทำยังไงแบบไหนนะครับก็ลองดูนะครับผม เรียบร้อยนะ เออ ปิดไปครับ สำหรับวิธีการปั๊มงัดข้อเนี่ยคุณก็รู้แล้วนะว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับผมต่อมายังมีอีกอันนึงครับที่มันสามารถที่เราจะทำได้อีกนะครับผมก็คือ ไปครับ วิธีการปั๊ม login รายวันนะครับผม วิธีปั๊ม login รายวันเลยนะครับคุณดูเนี่ยข้างล่างเนี่ยเอ่ออยู่ไหนวะ มันอ๋อนี่ครับ login สะสมเห็นไหมครับผมทำปลดครบหมดแล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำคือเข้าที่ตั้งค่าแล้วกดกลับสู่ตัวละคร ปุ๊บ นะครับผมวิธีนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมได้มาจากใต้คอมเมนต์นะครับซึ่งขอบคุณมากนะครับที่เขาบอกกันเอาไว้ที่หลายๆคนมาแชร์นะครับผมสูตรลับหรือเทคนิคหรือจะเรียกว่าปั๊มบั๊กเกมก็แล้วแต่คุณเรียกอะไรก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ผมก็ทำการออกเข้ากดกลับสู่ตัวละครแล้วก็ไปที่หน้าตัวละครแล้วก็กดเข้าเกมนะครับจนผ่าน login รายวันครบทั้งหมดนะครับผมเออนะครับวิธีนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับดังนั้นนะครับใครสะดวกทำยังไงก็ลุยเลยแล้วแล้วกันนะ นะครับผมอันนี้ก็คือสำหรับแบบไม่ใช่เป็นสายเปย์อะนะครับสำหรับแบบว่าไม่ได้เติมแบบพวกแพ็คที่แบบ เอ่อเติมรัวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือใช้เงินนะนะครับมันสามารถทำได้ในเกมนะครับต่อมาครับผมอันสุดท้ายครับอันที่ห้านะครับผมมันเป็นวิธีการปั๊มอัปเกรด อืมง่ายๆนะครับคุณก็มาที่พอนเทล่านะครับคุณก็มาซื้ออาวุธเลยนะครับกี่อันคุณก็เลือกไปนะครับแล้วก็พกหินอัปเกรดขั้นแรกมาไอหินสี่เหลี่ยมนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาที่คาฟ้าก่อนนะครับ เออเลื้อยไปเอาที่คาฟ้าก่อน แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับในการทำ quest นี้เนี่ยคือ quest นี้เนี่ยมันจะสามารถปลดฉายาทองด้วยนะสำหรับถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำไอ้ฉายาอะไรว่าที่มันเป็นสีทองชื่อว่าโลกิหรือเปล่าไม่รู้อะผมจำไม่ได้เหมือนกันเออผมไม่ค่อยส่วนตัวไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เออไร้สาระนะครับผมเพราะสุดท้ายก็ปิดอยู่แล้วนะฉายาเอ้ยจะไปเมืองไหนอะเมืองนี้ก็มีเออ อ่ะตัวนี้นะครับผมตัวอัปเกรดเราก็กดอัปเกรดครับปึ้งปึ้งปึ้งเดี๋ยวมันก็จะผ่าน quest อ่ะผ่านแล้วเห็นไหมห้าทับห้าอ่ะผมลองกดเลยให้ดูนะนะครับลองให้ดูอีกอย่างหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหลายๆคนแม่งจะให้กูลองอีกว่าการกดเกินไปมันจะนับมันจะนับของขั้นก่อนไหมอ่ะดูนะครับห้าทับห้า จี วี จี จริงๆอันนี้มันเขียนผิดนะมันคือการอัปเกรดนะครับผมเนี่ยทีนี้เราก็ทำต่อนะครับมากดต่อปึ้งปึ้งอย่าเลยนะไอ้ห่าเครื่องหินปึ๊บยี่สิบแล้วก็เปลี่ยนอันครับอันมาไปปึ๊บน่าจะผ่านแล้ว อ่ะสิบครั้งครับสิบเห็นไหมผ่านแล้วนะครับพอผ่านสิบทับสิบเสร็จปุ๊บอ่ะมึงก็ออกมากด quest ครับมึงอย่าบอกกันนะว่ามึงอย่าทะลึ่งนะทำทีเดียวไม่ได้นะนี่นี้ก็คือยี่สิบครั้งนะครับมึงก็ทำแบบนี้นะครับวนเวียนเปลี่ยนไปนะครับเวียนเทียนนะครับผมและเดี๋ยวมันก็ครบเองแหละนะครับผมจนถึงหนึ่งร้อยครั้งกี่ร้อยครั้งไม่รู้อะนะครับมึงมันอยู่ที่ความขยันมึงอะมึงขยันแค่ไหนก็ก็จัดไปแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกเทคนิคในการปั๊มนะครับพวกแต้มหรือว่าเหรียญนะครับในกิจกรรมเทศกาลวันหยุดนะครับผมยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ฝาก NgorCH Channel ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับใต้คอมเมนต์นะครับตามคลิปต่างๆที่แบบว่ามาแชร์เทคนิคหรือว่าแชร์วิธีการกันนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับซึ่งแม่งถามกันหลายคนจัดถามกันเยอะจัดทำให้ดูแม่งไปเลยจบๆนะครับผมโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ